Darkest night comes right before the dawn, it's true.
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ Runstock TV อีกแล้ว
ใช่ อีกแล้วทำไมอะทำเบื่ออะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ ก็อัปเดตรถ
อัปเดตรถโอเค อันนี้รถรุ่นอะไรครับพี่นนท์อิเล็ก ต้า
Electra Glide ครับ
คือแต่งจนไม่เหลือเค้าโครงอิเล็กต้าละ
ใช่ ก็ถือว่าสุดสุดในรุ่นเนาะเพราะว่า
ใช่ใช่
โอ้ของพี่เดย์ดาวทาวก็คือเต็มระบบเหมือนเดิม
ครับ คันนี้ก็มาอัปเดต ใครๆที่ติดตามเพจเราจะเห็นคันนี้เป็นประจำอยู่แล้วเพราะแกมาหาเราบ่อยมากมาเติมของ
ครับ ใช่ใช่ ใช่
คืออันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะแกก็
ครับ
เลือกแบบใช้ไป wrap สีมา
ใช่ใช่ใช่
เพื่อให้สีดูธรรมดาแล้วไป
ครับแล้วได้ความแตกต่างด้วย
ใช่ไปเด่นที่จุดของแต่งแทน
ใช่ใช่ใช่
มา
เริ่มจากชุดหน้าเลยเนาะ
วันนี้
เจไล่ดู
มาดูของแต่งคร่าวๆ
ครับ
ชุดหน้าอ่ะเริ่มจาก
บนลงล่าง
ใช่ข้างบนก่อน อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาเขานะ อันนี้กี่นิ้วพี่นุ่ม10 นิ้ว
อันนี้น่าจะรวมตัว step ก็น่าจะสัก10 12นิดนิดมั้ง 12 10โอ้ยก็10
ใช่
13 14เลยมั้งคะแนนนะ
ใช่สูงแกตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็เลือกที่จะใช้เป็นแฮนด์ของ ODI
ODI ด้วยยกอีก3
ใช่ ยกอีก3อันนี้น่าจะ10แล้วก็มีตัว Step Back
อีกหนึ่งอีกหนึ่งนิดหนึ่งหนึ่งบวกลบนะครับนะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็เป็นมือเบรกมือคลัตช์ของ
one finger
แบบเป็นคลัตช์น้ำมันเนาะเราก็สต็อกนะ
ครับ
ตัวคลัตช์น้ำมันมันจะมีตัวปรับ
ใช่ใช่ใช่
สายตรงนี้ ใช่ก็เลือกสีได้ แล้วก็ลงมาที่ กันสะบัด
กาซาบัตนี้ขายดีเลยตอนนี้
นะ ชุดนี้ก็เป็นของ Runstock นะครับ ชุดขาจับ Runstock จับกับกันสะบัดของเออร์ลิน
ครับ เรามีทั้ง Öhlins Hyperpro
ใช่
จับล่างจับบนอะไรครบค่อนข้างครบ
เยอะมาก
ขอแค่ทักมา
ลองทักมาดู นะก็ยังมีการรับประกัน2ปีเหมือนเดิม
ครับ
เพราะเราไม่ได้เป็นดัดแปลงอะไรเราคือทำชุดขาจับมา
ใช่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
นะ ชุดหน้าครับ โอ้เห็นสีทองมาแต่ไกลใครๆก็ต้องรู้เออร์ลิน
ชุดหน้าก็ Öhlins ทำกับ Runstock เหมือนเดิมนะครับแผงคอ
ใช่เป็นชุดที่เป็นทีชุด
เบรกคาลิเปอร์
ค่ะใช่
แล้วก็แกก็ทำไฟบาจาเนาะเป็นทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหน้า
ใช่ครับ
ก็ยกชุดทั้งชุดอ่ะ
ก็เต็มอะแทบจะไม่เหลือละ
ครับ ใช่ แล้วก็มีล้อมั้งครับที่แกไปสั่งของศูนย์มาเป็นล้อ CVO
ดู ใช่ใช่ ใช่เคยเป็นล้อเหมือน
แกบอก ก็สวยดีเนาะ
จะชื่อล้อโทมาฮอค
ครับ สวยดี บวกกับจานใหม่ด้วยแกชอบเรนโด
ใช่ ใช่ครับ ตัดทอง
ครับ
ก็สวยดีบอกปั๊มเบอริงเจอร์สีแดง
ใช่ เหลือฝากบอกพี่เดแกหน่อยแล้วกันนะครับ เหลือปั๊มบ
โอ้ย
นแดง
โอ้แล้วเป็นคลัตช์น้ำมันด้วย
โอ้ย ปั๊มบนแดงเนาะ
ขอบอกเลยว่าเอาเรื่อง
เอาเรื่อง
นะครับ
ก็ไล่มากองก็เป็นกองแต่งแต่อันนี้ก็ได้รับความนิยมนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่ที่ร้านก็มีอยู่ก็ลองทักกันเข้ามา
ใช่ครับ
ก็ครอบแคมครับ ครอบแคนพับเท้าของ
มีหมดแล้วครับ ใช่
SDC เนาะ
ชุด floorboard แล้วก็รถทำให้ดูซิ่งเยอะขึ้น
และ เนาะ แล้วก็ตัวกันเครื่องสั่นอะไรนี้เลยตัวใหม่
อันนี้ของแบรนด์อะไรพี่มองโอ้ย Runstock
Runstock ครับผม การเครื่องสั่นครับของต้องมีเหมือนเดิม
อ๋อก็คือสามารถทำเป็นสีสันได้ด้วย
ใช่
ที่สต็อกเลยส่วนใหญ่เราก็จะสีดำสีเงิน แต่ถ้าอยากได้สีแปลกๆอ่ะทักมาเลย
ครับแต่สีได้ ได้
อุ๊ย อะไรสีเงินเงินนะพี่
สวิงอาร์มครับโอ้ยแกสุดจริงๆคนเนี้ย
โอ้โห นะโอ้ถือว่า คัน อันนี้ก็ เพิ่มการขับขี่
ครับ
แก้อาการหลังใช่
หลังดิ้น
เพราะว่าอย่าง swing arm เดิมครับ มีโอกาสที่เราเข้าโค้งหนักๆทำให้เกิดการ
ครับ
บิดตัวของ swing arm
เวลาตกหลุมแรงๆหรืออะไรเนาะ
ใช่ ตัวนี้ก็ทำให้การขับขี่มั่นใจขึ้น
ก็ดี ครับแล้วก็มีโช้ค778 779เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ก็ที่ร้านมีของเยอะเลย
มีของเลยเราเป็นตัวแทนจำหน่าย Öhlins โดยตรง รับประกัน 2 ปี
ครับ
ก็มีทั้งสเปคแตกต่างก็คือ 778 จะเป็น 12 นิ้ว
ครับ 779
779 จะเป็น 13 นิ้ว ก็ซื้อกับตัวแทนที่ไว้ใจดีกว่า เพราะเราก็ได้มีปัญหาเรื่องเคลมเรื่องอะไรอย่างมันคุยกันง่ายครับ
ครับ
โอเค ก็ประมาณนี้เนาะแกก็ สุดท้ายอ่ะ เพิ่มความแรง ขึ้นมากี่ม้าไม่รู้อะกรอบป้ายทะเบียน Runstock
ต่อไปทะเบียน 500เองครับ
ของ
500ใส่ได้ทุกรถ
550
550ใส่ได้ทุกรถเวฟดีมก็ใส่ได้
ใช่ เพิ่มความแรง
ขึ้นชื่อว่า HD อะ
ปลุกความเป็น Runstock ในตัวคุณ
ขึ้นชื่อว่า HD Honda
คันนี้ก็คร่าวๆ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันดีกว่าคันนี้
ครับ
ใช่
โอเค
โอเค
Kick like a sunrise, sneer like a I'm through, through. You've been in the dark so long, you forgot what life feels like. But even the longest night surrenders to the morning strike. They said this is forever, but forever's just a lie spoken by the darkness, too scared to let the sun rise. You carry the weight of will it ever get better? But better's not a feeling, it's a choice to keep going clever. To put one foot in front of the other, even when your legs shake. To trust that the sunrise is worth the wait. You sample night, I'm spinning dawn from the edge. Tomorrow's coming, let your hope pledge. Tomorrow's sunrise, chase the light beyond the night.